สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell นะครับ ก็รีวิวเกมรีวิวใจ EP 17 นะครับ-5ผมว่าจะขอสรุป <coughs> The Ragnarok นะครับ ก็เกมนี้เป็น Quick Quest แบบ Quick Quest อะไม่ใช่ Open World นะ Ragnarok PC หรือ Ragnarok แบบเขาเรียกอะไรนะRagnarok Mobile Ragnarok M หรือ Ragnarok X อะพวกนั้นอะมันจะเป็นกึ่ง Open World คือคุณสามารถไปรับ quest แล้วก็ไปตีอะไรก็ได้ หรือคุณจะไปฟาร์ม หรือคุณจะไปหาของที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ที่คุณจะอยากไป ไปตีบอส ไปทำกิจกรรม ไปนู่นนี่นี่นั่นปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยได้ แต่สำหรับเกมเนี้ยมันเป็น Quick Quest โดยสมบูรณ์ที่เอาธีม Ragnarok มาสวมทับแทนนะครับ คืออันเนี้ยผมกำลังทำ quest ย่อยกำจัด mini boss นะครับ ก็ลองมาตีตัวเจ้ากบดูนะครับ เป็น mini boss ซึ่งมันก็เดินหาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว อ่ะ เนื่องจากมันกำลังเดินหาอยู่ผมก็เลยว่างมาพูดเรื่องคลิปเนาะ ของ Ragnarok เนี่ย ของ The Ragnarok ตัวนี้นะ สิ่งที่มีให้ทำรายวันก็คือ มันก็จะมี Daily ครับ คือจริงๆอ่ะ Daily จริงๆ คุณไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะ มันจะมีรางวัลออนไลน์ให้คุณด้วย รางวัลออนไลน์อยู่ในไหนนะเดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ในโบนัสนะ รางวัลออนไลน์เนี่ยนะครับ คุณแค่เปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วคุณก็ปล่อยบอทให้มันตีแมตช์ไหนสักแมตช์หนึ่ง มันก็จะได้แล้วครับ 2 ชั่วโมงนะครับ 120 นาทีนะครับ อันข้างล่างสุดนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าสมมติคุณมีคอมพิวเตอร์เนาะ คุณสามารถปล่อยบอททิ้งไว้ได้เลยนะครับ อย่างอันเนี้ยก็คือ ต่อไปก็คือต้องเป็นกูเม่นะครับ แล้วอันนี้ก็คือต้องสะสมการ์ดนะครับ quest เหมือนมันจะมาทีละเวล5เวล10นะครับ ก็คือเปลี่ยน job เปลี่ยนไปเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็น Ragnarok ปกตินะครับ มันจะเขียนว่า1ถึง2นะครับ ก็คือตอนแรกเป็น novice เนาะ อันนี้จะเป็นคลาสเริ่มต้นครับ1ถึง1ก็คือเปลี่ยนมาเป็น mage นะครับสำหรับอาชีพ wizard นะครับ แล้วก็1ถึง2ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว mage เอ้ยเป็นตัว wizard นะครับ ก็คุณจะต้องมีเลเวล 40 แล้วก็ job 40 คุณถึงจะเปลี่ยน wizard ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงอ่ะ มันจะมีประมาณหลายๆเวลอ่ะที่คุณจะต้องฟาร์ม ของตัวเนี้ยที่ผมเล่นเนาะ มันจะ 38 ไป 40 ที่จะต้องฟาร์มนะครับ ตั้งแต่ 38 กว่าไปเลยนะครับ คุณจะต้องฟาร์ม คือปล่อยให้มันตีอ่ะ อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะ อันนี้ของผมนะ อันนี้ของผม คุณอาจจะนานกว่า หรือคุณอาจจะเร็วกว่าก็ได้ แล้วก็ถ้าวันนั้นคุณทำตัว เดี๋ยวนะ มันจะมีกิจรายวันอันไหนวะ เนี่ยครับ มันจะมี อันนี้ก็คือเป็นรับงานนะครับ รับงานแล้วมันก็จะได้ EXP นะครับ แนะนำให้รีแล้วก็รับเฉพาะสีทองนะครับ ก็รับสีทองเสร็จแล้วก็รี อ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เนี่ย เดี๋ยวทำ quest อันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างอื่นต่อนะ พอทำ quest อันนี้เสร็จปุ๊บ จะบอกนะว่าเสร็จเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ครับ อ่ะ โอเค ต่อนะครับ ก็ถ้าสมมติคุณทำไอ้พวก quest รายวันพวกเนี้ย ที่ว่ามีให้ตี dungeon มีรับ quest มีไต่หอร้อยนะครับ มีพวกเนี้ยทั้งหมดแล้วอ่ะ คุณก็ต้องฟาร์มไป คุณก็ต้อง bot ไป ให้มันตีไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้เลเวลตามที่ตัวเกมต้องการนะครับ ซึ่งคือ 40 พอฟาร์มเสร็จปุ๊บ พอได้ 40 แล้ว คุณก็มาทำ quest เป็นอาชีพต่อ แล้วก็ทำ quest หลักไปเรื่อยๆ แล้วก็มี quest รองให้เล่นอีกนิดหน่อย ซึ่ง แต่ของอ่ะ เกมเนี้ย มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงของนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ของทอง ปกติ Ragnarok จะไม่มีของทองนะ Ragnarok จะมีเป็นลำดับชั้นของที่ใช้กับอาชีพอะไร หรือว่าแบบ Ragnarok มันจะมี ของที่ใช้ตามระดับเลเวล แล้วแต่ว่าคุณจะใช้เลเวล คุณจะใช้ของอันนี้ ซึ่งมีใส่การ์ดได้4อัน อะไรอย่างเงี้ยครับ กับใส่การ์ดได้2อัน แต่ว่าเป็นของเลเวลสูง การโจมตีสูง อะไรอย่างเงี้ยครับ มันสามารถเลือกได้ แต่ว่าของเกมเนี้ย มันเป็น เนี่ยมันเป็นช่องใส่แล้วก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตีบวกก็มี2อย่างนะ คือ มีตีบวกของกับตีบวก ช่องเลเวล ผมจะอธิบายว่ายังไงดีนะ เนี่ย เห็นปะตีบวกอ่ะ มันมีอยู่2อัน อันเนี้ยที่ใช้ตัวหินตัวนี้ตีนะครับ เนี่ย อันนี้คือตีบวกช่องนะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนของหรืออะไรยังไงก็ตาม มันก็จะไอ้นี่ แต่ว่าต่อให้คุณเปลี่ยน มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม เนี่ย อันเนี้ยมันเฟลบ่อยมากเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเฟล เนี่ย เฟลอีกละ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เติมเงินด้วยมั้งครับ เปอร์เซ็นต์การเฟลมันก็เลย สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ของทองเนี่ยไม่ต้องดองไว้ขายนะ เพราะมันมีของแดงด้วยนะครับ อันนี้คือของแดงครับ ของทองว่าสุดแล้วของแดงสุดกว่านะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ อันนี้เป็นสุ่มการ์ด อันนี้100ใบนะ มันจะให้ช่องละ99นะครับ ก็ตอนนี้ ผมมีอยู่ประมาณ250 กว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าคุณได้การ์ดนี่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 อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการ์ดซ้ำเยอะมากนะ ยังเด้งไม่หยุดเลยนะครับ ก็99ใบอะเนาะ มันก็จะเด้งนานหน่อย ผมยังไม่เห็นชื่อการ์ดดีๆเลยเนี่ย มีอนุบิสเมื่อกี้ โอเค อ่ะ เปิดอีก99ใบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันอีกทีนึงว่าเราได้การ์ดเทพมาไหมนะครับ อันนี้ใช้ด้วยเลยดีกว่า มันก็จะเด้งตามนี่แหละครับ ลูนาติกได้เพียบเลยนะเนี่ย มีแต่คลาส F นะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองจัดระเบียบดูนะครับ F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  E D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  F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  <laughs> โอ้ย แจ็คอย่างดอก โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ Ragnarok อะความสนุกของมันคือได้ใช้การ์ด ที่เป็นเอฟเฟกต์บวกของมันอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยการ์ดมันดันเขาเรียกอะไรนะ ตีบวกการ์ดได้อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยของครบพอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองตีบวกให้นะ ใช่ไหม อ๋อ มันต้องเพิ่มไอ้นี่1อัน เดี๋ยวนะ หรือจะไปเล่นอันนี้เลยดี2อัน เอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งก็ได้ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะได้รับการ์ด มันเป็นการเหมือนตีบวกการ์ดไปเรื่อยๆอะครับ ซึ่งถ้าคุณเลือกจิ้มตีบวกผิดก็พลาดเลยนะครับ เนี่ยมีสะสมการ์ดอันนี้ครบแล้ว ครบแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ เนี่ยเหมือนคอลเลคชันการ์ดอะแล้วก็บวกพลังไปเรื่อยๆอะ ซึ่ง อย่างว่าอยู่นะ ผมจะเล่น The Ragnarok คลิปเนี้ย ถ่ายลงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเกมอื่นต่อเนาะ เพราะว่า ตอนแรกมันก็เหมือนมี passion อยู่แต่ว่า ด้วยความที่ผมอะไม่ได้ชอบ Quick Quest ขนาดนั้นด้วยแหละ มันก็เลยรู้สึกเหมือน เบื่อเร็วอะครับ ต้องใช้คำว่าเบื่อเร็ว เนี่ยนะ อันนี้ก็คือบอร์ด quest เนาะ เนี่ยผมรีให้ดู เนี่ยมันก็จะมีสีม่วงมานะครับ ได้ EXP เยอะขึ้นนะครับ กับตัวสีนี้ มันต่างกันต้อง 15,000 เนี่ย ก็แนะนำให้รับพวกสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย มันใช้เวลารีอะประมาณชั่วโมง อันเนี้ยชั่วโมงครึ่งเนาะ รีครั้งที่2อะจะอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็รีไปจนกว่าจะได้ทองได้อะไรอย่างเงี้ยตามที่ต้องการเนาะ อ๋อ แล้วก็มันก็จะมี quest ที่จะต้องไปหาของที่มันเป็น ตุ๊กตาน่ะ ผมเคยเจอต้องไปหา Locket Doll ตุ๊กตา ตั๊กแตนน่ะ มันไม่ drop แมทที่พอเราจิ้มรับ quest ปุ๊บแล้ว warp ไปอ่ะ มันไม่ drop ผมแนะนำว่าอย่าไปรับ quest นั้นนะครับ คือผมตีอยู่เป็นชั่วโมงแล้วมันไม่ drop เลยสักตัว เพราะมันต้องการแค่10ตัว มันไม่ drop เลยสักตัว ไม่แนะนำให้รับ quest นั้นนะครับ ก็ ไอ้พวกจุดแดงๆเนี่ย ก็มันก็มีแจกของอ่ะ ก็กดเข้าไปรับได้นะครับ ถามว่าแจกของเยอะไหม แจกของเยอะครับ แต่ของ มันค่อนข้างไร้สาระ ของแบบอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เกมนี้ถ้าเติมเงินคุณเก่งได้แน่นอนนะครับ มันเคยมีคลิปผู้หญิงคนหนึ่งทำคลิปไว้ว่า ถ้าคุณเติม VIP ขั้นต่ำใช่ไหม Benefit เนี่ยนะครับ มันจะซื้อของขายของเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใครๆซื้อนะครับ แต่ว่าผมขี้เบื่อผมก็จะไม่ซื้อนะครับ ตัว The Ragnarok ก็มีเท่านี้ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ ผมมี3ช่องทางนะครับ มี ตอนนี้ละ3นะ เพราะว่า stream อ่ะผมไม่ได้เข้าเลย ไม่ใช่ stream ขอโทษ Twitch ผมไม่ได้เข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ stream ก็จะมี TikTok นะครับ มี YouTube ครับ แล้วก็มี Facebook Page ครับ เป็นชื่อช่อง AnnII N' Bell นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้ง3ช่องทางด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ